ฝน ธนสุนทร ยกมือแสดงตัวฐานะคนอีสาน หลังคลับเฮาส์ทรามตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสาน เรียกได้ว่าเป็นอีกประเด็นดราม่าที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งได้จัดตั้งคลับเฮาส์มาพูดคุยในแง่ลบ และวิพากษ์วิจารณ์คนอีสาน ถึงประเพณีวัฒนธรรม การใช้ชีวิตในกรุงเทพ แฟชั่นการแต่งตัว การหาสามีฝรั่ง การมีครอบครัวทั้งที่อายุยังน้อย และการเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ เพื่อทำให้คนกรุงดูสูงขึ้น และในเวลาต่อมาเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เป็นคนอีสาน ต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวดังกล่าวอย่างมากมาย อย่างเช่นนักแสดงชื่อดังอย่างนุ่นรมิดา ประกาศกลางโซเชียล อย่าให้เห็นกินข้าวกัน โดยเธอนั้นได้โพสต์เช่นกันว่าเป็นคนอีสานค่ะ แฮชแท็กชัยภูมิ แฮชแท็กทำทำไม อย่าให้เห็นกินข้าวนะ แฮชแท็กอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม ต่อมาลาลาอาสยามก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า พี่หนุ่มคะหนูขอไปออกรายการโหนกระแสหน่อยค่ะ หนูถูกเหยียดว่าเป็นคนอีสาน หนูขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปพูดได้ไหมคะ หนูศูนย์คัก ฟังเสียงมันชัดๆ เบิ่งหน้ามันคักๆ คือไม่เหยียดคนอีสาน เหยียบหัวใจกูคักแท้ ขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปออกโหนกระแสนะจ้า ศูนย์คัก และต่อมาต้องบอกเลยว่าทำเอานักร้องลูกทุ่งอย่างฝน ธนสุนทร ต้องออกมาแสดงตัวฐานะคนอีสาน หลังคลับเฮาส์ทรามตั้งกลุ่มเหยียดคนอีสาน โดยงานนี้ฝน ธนสุนทร ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเป็นคนอีสานทั้งตัวเลยค่ะ ไม่มีเชื้ออื่นปนเลย แฮชแท็กฝน ธนสุนทร ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ